อันนี้เป็นใครคะ
ก๊อฟแป๊ก เจนหลี
ผ่านคอมแก๊ป คอร์ด 5
ก่อน ได้ เขียนยัง เขียนแล้วนะโอเคหมดแล้วหมดแล้วฮะติ๊กหมดแล้วฮะ ไอเป้ยังไม่มาเลย เอื้องกับ
ที่เพิ่งมานะคะ
อ่า ไอเอื้องมันหนักไปไงคิดน่าจะ ต่อไปเหลือแบงค์กับหญิง เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ถาม
ฝนซ้อมคู่ใครบ้างนะ
พี่ก้อยกับทอมจ้ะ
อ่า ก้อยมือเบา
ทอมมือหน้าบ้าน ถ้ามือหน้าบ้านก็จะมีทองกับพิมพ์มั้งแต่ว่าพิมพ์ไม่มาน่าจะเอาไปกันแทน
อ๋อพี่มือหน้าบ้านพี่มาร์คไม่มา
อ๋อ แล้วก็พี่วงกับพี่บุ้งถ้าหน้าบ้าน
เออ แล้ววงคู่ใครอีกวงคิด เออวงคิดเอ็ดลบ
เบามีใครบ้างพี่บุ้งลงเบาพี่เต้มาไหม
เป้เป้ เป้ถ้ากินข้าวเสร็จมันตามมา
ฝั่งนู้นไม่ไลฟ์หรอ <laughs> ไลฟ์ไหม ฝั่งนู้นก็สองใช่ไหม
เออจะยืมโทรศัพท์พี่แหม่ม
ต้องพี่หนุ่ม
อ๋อพี่แหม่มจะมีเดี๋ยวรอพี่แหม่มก่อน พี่แหม่มมีเครื่องหนึ่งที่แกไม่ได้ใช้
ไลฟ์คู่พี่แหม่ม ต้องล้างเครื่องเองพอดี
ลูกชาย
ใช่คนเดียวเหรอเนี่ย
น้ำเขียนมาแล้วเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเหลือเขียนเพิ่ม
ไอเอื้อมคู่หญิงเจอทิปกับใครดีวะ ทิปกับอาร์ตก็ได้
ทิปใครนะ
ทิปกับอาร์ต
อาร์ตเนี่ยอาร์ตเนี่ยเหรอ
อาร์ตเราอ่ะ แต่เดี๋ยวพี่ลงก่อนเนอะ พี่กับมุ้ง เจอแบงค์กับหญิง
อ่ะหญิงอันนี้ก็เอื้องหญิงเหมือนกันนะ
เฮ้ย ไม่ใช่ แบงค์กับน้ำพี่กับบุ้งพูดผิด น้ำนู่นนะน้ำไอ้แฟนหญิงอ่ะ
น้ำกับใครนะคะ
เรื่อง น้ำกับแบงค์ น้ำหญิงนะน้ำกับอาร์ต
ค่ะ
พี่กับบุ้ง
ค่ะ
เอื้องกับหญิง
ทิปอาร์ต
ทิพย์กับอาร์ต
ใครอีก
มีเกมแรกเกมสองอยู่สองสามคนใช่ไหม เหลือฝนกับน้ำ
ฝนเดี๋ยวรอซ้อมคู่พี่บุ้งด้วย แล้วก็ฝนคอมเหมือนกัน
มาได้
วงคิด ดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับเพชรมาตีด้วยเพชรปลอม
อุ้ย รอมา คือมากันเยอะ เพชร กัน
ใครวะเมื่อกี้บอกใครนะ พี่เนาะ
เรื่องหญิงอ๋อ
พี่
พี่หนุ่ยพี่บุ้งน้ำแบงค์
แบงค์ เดี๋ยวน้ำหญิงน้อง
ฮะ น้ำปอแล้วก็แฟน
เดี๋ยว รอไว้ก่อนเดี๋ยว
น้ำปอ ทองทอง
เดี๋ยวรอก่อนนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ ตีวอร์มก่อน
พี่แหม่มจะยืมมือถือพี่แหม่มอีกอันหนึ่ง เอ้าแล้วไม้อีกอันอ่ะ
เอาไปไว้ฝั่งนู้น
อ้าวแล้วมีเครื่องยัง
ไลฟ์เพลงกลางมา
ยังค่ะ
อ๋อ
ไลฟ์เพลงกลางยัง
ไม่อาร์ทูยูเลย
ไลท์อาร์ทูยูเลยค่ะ
เพลงกลางก็ยังไลฟ์ไม่ได้
เปลี่ยนอาร์ตออกเอาปองปองเข้าไปแทนอาร์ตก็ได้
ไลท์ไม่ได้ค่ะ
ปองปองกับ
ทิป
เออ
ควรเอาไปตั้งไว้ฝั่งนู้นนะคะได้ไหม
ไลฟ์ได้หมด แค่อย่าทิ้งไว้เหมือนวันนั้นก็พอ
ไม่น่าดี
ว่ามือถือกูไปไหนวะ
ของฝนก็อยู่ที่สองเครื่อง
ลุงไหมเค้กลุงไหมเค้ก ลุงไหม ลุงไหม ลุงไหม
เกมแล้วเหรอ
อนาคตลุงไหม
ยังเกมแรก
ผมกระเตยเหรอ
พี่กีสวัสดีค่ะ
ผมกระเตยต้องอยู่ตรงข้ามกันสนุกกว่า
พี่กีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
อันนี้6สนามเลยใช่ไหม
ห้าห้า
ห้า
สนามหก
ห้าก็น่าจะพออยู่น่าจะเข้าออก มีใครมีไอ้ อะไรนะเพชร เมื่อกี้พันตีไปประมาณ 80%
เหรอ
อยู่ข้างหน้าอย่างเดียว
เอา
ไอ้บิวเหนื่อยเลยบิว
เออ
ไปบอกว่านี่ไงเองต้องมาฝึกกับมือพี่เขา
เออ
ถึงทุกลูกอ่ะไปพันถึงทุกลูก ทำไมฝั่งนี้ดูไม่เหนื่อยทำไมฝั่งนี้ดูเหนื่อยวะ ฝั่งนี้ดูตีสบายๆฝั่ง
ตอนนั้นดูวิ่งเหนื่อยนะ
นู้นสภาพ มึงทำอะไรอ่ะตรงนั้น มึงทำอะไรตรงนั้น ห้อง จับผ้า จับผ้า ขาต้องอย่างนี้ด้วย เอ๊ะเป็นไง ท่านะแต่แต้มไม่ว่าเอาท่าก่อน นั่งจับท่าไงของนี่ก่อน
เออ
เดี๋ยวห้องเดี๋ยวลองเลย ไปบอกเลยบอก
พี่น้ำคะอ๋อลืมบอกว่าน้องเพชรมาตีด้วย
จดแล้วจดแล้วเดี๋ยวพองพองคู่ทิศนะต่อไป
มีสำรองมี
<laughs>
ไม่ได้ใส่ดีเทนเนอร์นานเจ็บเจ็บ
เอาทำไมพี่แหม่มกลับมาใส่
ฟันเริ่มหายก็เลยยัดเข้าไป ก็คือใส่นอนตื่นมาแบบเหมือนชาเลยอะเช้ามาแบบโคตรระบม
รอ แต่กินข้าวก็ต้องถอด
สองคนนั้นดูไม่เหนื่อยเลยแป๊ก
นั่นเด็ก
พี่จำพี่ไก่พองนั่งทำท่าแล้ว
อันนั้นจะยาวๆไปเลย
ขาเขาเป็นอย่างนี้ทำไมขากูไม่ไปอย่างนั้น